มันจะติดฟอยล์แล้วก็งัดไม่ออกเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามทุลักทุเล
กี่ช้อนนะไอ้เคียว
ไม่ต้องใช้ช้อนหรอก
เอ้าเหรอเพิ่งรู้เนี่ยว่าทำกันอย่างนี้ ไม่ต้องใส่น้ำ
เริ่มคนเลยไหม
เปิดเตายัง
ขอคนหน่อย
อ่ะให้น้องลองคน
คนเร็วๆเร็ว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 
อ่ะทำตัวอย่างให้ดูแล้วเร็วๆเอาช้อนวาง
ช้าไม่ได้ไม่งั้นมัน
เอาช้อนวางอืมจับ
ถ้าเราคนช้ามันจะ คนแรงไป กระเด็นออกหมด
โอ้โอ
คนไม่ทั่ว
้
ตรงไหนอยู่นานเกินไปมันจะไหม้แล้วอดกินแล้วก็เกรียมแล้วก็ต้องทิ้งแล้วก็เสียน้ำตาล แล้วก็กลายเป็นขยะ
เชฟครูดุชิบ
เธอทำอะไร
ทั่วๆครับคนทั่วๆครับนี่อย่าเก่งอย่าเก่งลูกอย่าเก่ง ไฟมันเบาไปแล้วใช่ไหม
อืม กระเด็นหมดแล้ว
โอ้ยเขียวหน้าเครียดไว้หน้าเครียด กดติดกดติดอยากลอง ต้องคนอ่ะ
คนต่อ คนเร็ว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 
อย่าแรงกระเด็น
นี่ไง
หวานไหม
ไม่เพราะไม่ได้กินมันหยดไปหมดแล้ว
ทำไมเอาหน่อยเชฟ ฮึบ
เคี้ยวคนเลยเคี้ยวคนให้มันทั่วสิ
กลมๆให้ทั่วๆกลมๆทั่วๆ เฮ้ยละลายแล้ว
มา ดูสิ
เอาเพิ่งมันเริ่มละลายเพราะกระทะมันร้อนแล้วใช่ไหม
อืม
เอาให้มันลงตรงมุมตรงไหน ให้น้องเอียงมา เตรียมใส่อันนี้ใช่ไหมเบกกิ้ง
ยังไม่ใส่ต้องละลายให้หมดก่อน
เฮียทำมากี่อันแล้วนะ
fail อันหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็ fail เพราะอากาศเยอะ
อ่ะให้น้องจัด เอา
เร็วเร็ว
เพราะงั้นมันจะไหม้ใช่ไหมลูก
ใช่ เขาก็เลยชอบเขาเลยต้องใช้กระทะอันเล็กๆไงใช้อันเล็กๆอ่ะ
พยายามให้มันอยู่ตรงมุมมุมตรง
มันอยู่อันเดียวกันมันอยู่อันเดียวกัน
ตะแคงไว้ลูก
นี่เขียวไหม้แล้วเนี่ยเห็นไหม สีน้ำตาลเนี่ยคือไหม้
แล้วทำไมต้องใช้กระทะไอ้ไม้ไม้ไอ้เบาไฟหน่อยดิเบาไฟ เบอร์สาม
ปิดแล้ว
อ่าได้แล้ว
ยัง ยังละลายไม่หมดตรงนี้ก็ทิ้งไว้อะ
อ๋อตรงมันเป็นน้ำอย่างนี้นี่เอง
ใช่ แล้วก็ ละลายหมดยัง
เอาให้ทั่วๆตรงนี้
ยัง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 เหลือนิดนึง
มันก็จะกลายเป็นกลิ่นคาราเมลมาได้กลิ่น
อืม
ไอ้ตรงเนี้ยไหม้ละ
เอาขยับมา
มันไหม้แล้วไอ้เคียว
ใส่เลยใส่เลย
อ่ะแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ครบแล้วครบแล้ว
เคียวรู้ได้ไง
เนี่ยน้องไม่เห็นเม็ดแล้วไง เอาแค่นี้เหรอแค่ละลายเสร็จเนี่ยนะ
อืม อืมอ๋ออันนี้ยังไม่ได้เปิด
อ่ะแล้วอันเก่าที่คีใช้อยู่ไหนอ่ะ
ทำไมเคียวไม่ ไม่รู้ไอ้เคียวหยิบอันนี้มา ใช้นี้ไป ไอ้เคียวหยิบมา
เฮ้ยไหม้แล้วอ่ะเบาไฟยัง
ไหม้แล้วไฟปิด
ยกขึ้นอ่ะ
ปิดเรียบร้อยแล้ว
อ่ะยกอะไรขึ้นแล้วไงต่อ
แล้วก็ไหม้แล้ว
มันจะไม่อร่อย
อืมมันจะเป็นไม่ไหม้
แล้วเดี๋ยวไอ้เคียวจะเลียให้เอาโคนเร็ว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 
คนเลย
โอ
นี่
้ มันเป็นปฏิกิริยาอะไรครับพี่เคียว
รู้ไหม
ไม่รู้
อ้าว
เรียนมิตรยาศาสตร์กัน
มา
แล้วทำไงต่อ เทเลยเหรอ
เขียว อืม มันยังมีอากาศ อันนี้จะไม่อร่อย
เพราะว่า
ดูสีก็เห็นแล้ว
เข้ม ไอเคียวได้ละอันหนึ่งเฟล
นี่เห็นไหมมันติด
รอบหน้า
อากาศเยอะด้วย เนี่ยมันมันติดอะ
ใช้อย่างอื่นถ้าไม่ใช้ตะเกียบไม่ได้
ได้ แต่ว่ามันจะเละ
นี่เดี๋ยวก็ต้องไปแช่น้ำใช่ไหมคะ
เอาต้องเอาออกมาให้หมดอันนี้คือ มันต้องกิน ไม่งั้นมันก็จะเป็นเส้นๆแบบนี้ มันจะกลายเป็นสายไหมแล้วมันก็จะแข็งติดกระทะแล้วปลาก็จะอดใช้
จริงเหรอ เอาไปแช่น้ำเลย ไหนแช่เย็นมาเสร็จแล้วเป็นไงบ้างเปิดก๊อกทิ้งอีก
เนี่ยมาเป็นแบบเนี้ย
มันนิ่มหรือกรอบ ชิมยัง
ชิมแล้ว แตกง่ายมากเลยอ่ะ
ไหนดูซิ ชิมยังเป็นไง
ขม มันไหม้อ่ะ